สวัสดีครับพี่น้องมิตรแคนแฟนลำเพลินนี่ครับ มาพบมาพ้อกับช่องใหญ่ช่องหลักนะครับ
ทำอะไร
นี่ครับผม มาเบิ่งผู้สาวขายอเมซอน ตาฮักใช่ปะ
กินอะไรนะ นมชมพูครับ
โอ้ย เนี่ยไหม มัทฉะลาเต้เห็นไหม
เออกับมัทฉะอ๋อมาละกันถามแม่ว่า มัทฉะลาเต้หนึ่ง เขียวเย็นสอง เขียวปั่นหวานน้อยหนึ่ง นมชมพูหนึ่ง นมชมพูไม่มีไปถามพี่บ่าว
พี่บ่าวนมชมพูไม่มี มีนมขาว มีแต่
มันไม่เหมือนกันเหรอนมเย็นกับนมชมพู
ใช่
มีอะไรนะครับ ฮะ
นมสดนมสด
ได้
นมสดหวานบ่
สตรอเบอรี่ปั่นอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากับหน้าตาไหมเออได้ผม
แกต้องกินเฟสดักช็อกโกแลตเว้ย มันเข้ากับเจ้ามากเลย
เอาสตรอเบอรี่ก็ได้
สตรอเบอรี่ปั่นเฉยๆนะคะ หรือว่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
อันนี้พี่น้องมากินกาแฟนะครับผม
ว่าไปหาที่กิโล
ครับนี่พี่น้องกะพักเดินทางนะครับก่อนสิไปหาอีหล่าอยู่ขอนแก่นนะครับพี่น้อง นี่ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ ใจดีนะครับ
ไปอีกหาสิบกิโล
เลี้ยงกาแฟ
ถามที่สวนน่ะพ่อถามว่า
เออ
จะไปเอาไก่ ผมเลยว่า
กิโล
จักกิโลพอ
ประมาณ50
ไปจักกิโลเนี่ย
ไม่ได้บอกว่าไป จักกิโลพอ
50 โล
50 โล อยู่ไสบ่ได้อยู่เด้
เขาก็คิดว่าไปกลับ50 โลกับไปกลับต้องเป็น100 โล
นี่พี่นุ้ยครับ เข้าใจรู้จัก
สรุปว่าไก่นี่50 โล
เอง
โอ้ยโอ้ดังๆได้
เว้าดังเขา
สอบสาย
ขออนุญาต
คือรอแถมน่ะ
รอแม่งท่านนอน
มึงขึ้นไปเฮ็ดอีหยังมาเลยมาดีนะ
เส้นตะกาตกรุมเหมือนกัน
ดีค่ะ
ยาดมออกหมดเลยทุกอย่างก็ไม่กับเมียมัน
โอ้
แต่ว่าตอนนี้
แทบช็อกแทบช็อก
แทบช็อก
แรกเลยใส่
<laughs>
แต่คนขับรถไม่กว่า
มีงัวปะ
มีงู
เซิร์ฟงัวเซิร์ฟควาย
เอาว่าบักแกงเนี่ยนี่นะ
เอาไปเซิร์ฟ
พี่น้องเอาน้องหัวมอนเอาเนาะเอ้ย
เดี๋ยวเอาไปให้เธอเดี๋ยวจะไปคอนเทนต์ไปหน่อยจุดตั้งเดียว พ่อจะบอกว่า พ่อยืมหมวกมา แค่นี้ไหม
พ่อจะเบื่อ
ข
นาด
เอาผ่าโค้งไปอย่างนี้เลย เขาบอกว่าผู้ปล่อยก็ซ้ำ
โอ้ตายละ ป้าดผู้สาวอเมซอนนะฮะครับ
เอาอีกแล้ว
ใครก็ท่อมมึงอยู่ตัว
อุ้ยอย่าว่า
เจ็บปวดขนาดเลย
ไปตัดออกเด้อคลิปนึงครับ เข้าเมืองนี่ก็เจ็บปวดเด้อเขาสะดุ้ง
ไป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 ต่อ
อ่ะพี่น้อง สมควรแก่เวลา โอ้ย
ให้ไปด้วยแบบ
เดี๋ยวจะดึงเลย
โอ้ ไปแล้วเด้อครับเด้อ
เอ้า FC จำอะไรเลย
โอ้แน่นอนครับ
ว่าอะไรนะพ่อ ไปเล่นไหนเอาปลา
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเฮ้ยมันไม่สาวน้อยเป็นบ้านแกง
แม่นี่พวกขึ้นแค่เทือมันยังจำได้
นี่นะวิธียู ทูบเบอร์
ป่วยแล้วงานเก๋แล้ว
เออ
น้อง
หันหลัง ฝน ฝน
จอย
ฟ้า สมศักดิ์
ครับเรือเลยเสียแตกยาวเลย
หน้ามาเออเมืองอะไร
เอาพี่น้องนี่ครับ
อย่าลืมหาร้าน
ขอบคุณนะครับ พ่อกานต์ชัยนะครับสำหรับกาแฟและชาเขียวนะครับผม นี่ เศรษฐีใหญ่นะครับผม ระดับเจ้าสัว ระดับเจ้าสัวนะครับเดี๋ยวเข้าสิเดินทางต่อนะครับ ไปหาอีหลาอยู่ขอนแก่นราชธานี ไปจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องอุ้ย ขโมย
ขโมย ขโมยไม่ได้
ขโมย
ห้ามขโมย
เจอของดีพี่น้อง
รับกับมือเลย
ใช่รับกับมือเหมือนกัน
ใช่นี่รับกับมือ
นั่นดิน่ารักเลือกให้พร้อมเด้ออีหลาให้
ใช่อันนี้มันก็
ก่อน
เลือกให้พี่เลย
ก่อนอีหลาสิเลือกให้นี่ผม ของผมอ่ะมันสิเป็นชุดสีเขียว แล้วพี่น้องไปเขาก็สิได้เดินทางนะครับ ตอนนี้ เดินทางน้ำกลนกันไป พี่หมอหนุ่ยกับขั้นแรกนะครับ ผมกับขั้นสองพ่อการขั้นที่สาม แล้วก็พ่อจอยกระบับไก่นะขั้นที่สี่ก็น้ำ ก้นกันเป็นคาราวานไปนะครับ นี่รถพ่อกานต์ชัยกะด้วย การขับรถของ พี่สอนหนุ่มทะเบียนนะครับขับรถให้พ่อกานต์ชัยนะครับ เราออกผิดทางลูกพี่
ไม่ทันแล้วน้องคนเกษตรพิสัย
หลังจากเข้าไปขอนแก่นนะครับเขาก็จะได้
เมื่อ
เดินทางกลับนะครับ ผมโอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้องก็เดินทางกันต่อกันเลยครับ ผม พี่น้องครับมื้อนี้กับงานอยู่ทางขอนแก่นเด้อผู้ใดอยู่ขอนแก่นนะครับกลับไปให้กำลังแรงใจอีหลา อุงอิงเฮาได้เด้อพี่น้อง โอ้นี่งานยักษ์คุนี่งาน บ้านแอมชนทิชานะครับผม วันที่เท่าไหร่บังหันเบิ่งประทันเลย
เอาไหนนั่นแล้วอ่ะ
นี่บ้านแอมชนทิชานั่นนี่
ไหน
นี่
หลังไหนนี่
อยู่ข้างในหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ย
บ้านแอมชนทิชาผมเคยมากินอาหารร้านแกอยู่นะ ตอนดังใหม่ๆอ่ะน่ารักแอมอ่ะ เนี่ยชานุมานนะครับอำเภออำนาจเจริญนะครับผม
ว่าแต่หมอนุ่ยอยู่ไหนเลยหมอนุ่ยอยู่ไหน
ไปแล้ว
ขับไม่ได้สนใจกัน
ผมยังชอบเลยแอม แอมน่ารัก นะครับ
ป้านางไปนู่นแล้วเราติดไฟแดง
ติดไฟแดง ซ้ายผ่านตลอดนะ
ไหนมึงอ่ะติดอยู่นะ
ถ้าผมเป็นพี่ผมจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนแล้วก็จะไปออกอีกฝั่งหนึ่ง
โน่น พี่ก็ไม่ทำงั้นเลยพี่เป็นคนดีพอที่จะไม่ทำ
โอ้ ซ้ายผ่านตลอด
ใครบอก
ผมเนี่ยบอกแกเลย
นั่นแดงไปอยู่นั่น
มันแดงแค่สองเลนนี้มั้งไม่รู้เหมือนกัน
โอ้แมวไม่อยาก
นี่นะครับพี่น้องนะครับผมนี่ ชานุมานนะครับผม สุดยอดจริงๆ บ้านแอมชนทิชาศิลปินดังผู้สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดให้อำเภอนะครับผม
พี่บอกไปบอก
อีกหนึ่งคน
ติดลิขสิทธิ์นะเพลงนี้นะ
ชานุมาน
ไม่เอาติดลิขสิทธิ์นะ
โอ้สนับสนุนโดย กองทุนเฉลียวอยู่วิทยา
เยอะไม่ต้องห่วง Red Bull
ใช่เฉลียวอยู่วิทยานี่
กระทิงแดง
เป็น ลูกศิษย์หลวงปู่สมชายนะ
มึงนี่ข้อมูลเยอะเหมือนกันนะ
อ้าวแล้วท่านแล้ว
ก่อนที่จะพูด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
น้องคนเกษตรพิสัย
เดี๋ยวนะ
เย้ย ประกาศแซงไปแล้ว
พี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าว่ากันไหมให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ